หนูได้ พี่บอล
ไล่เราแล้ว
หนูได้อันนี้ด้วยนะ
อะไร คืออะไร
ที่น่าเห็นหาใหญ่
หวานเนาะ
ไม่มีอะไรทำ แปะไว้ไงเดี๋ยวไม่เห็นไม่ได้ เต้นเต้น
ก็ตอนแรกไม่ได้เลือก
จะมาทางสัมภาษณ์ไหมอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยการ
อ๋อ นี่ความเข้าใจผิดหมดเลยตั้งแต่โบกรถเรียกกูแล้วเนี้ยเข้าใจว่าเรียกกูด้วยความคิดถึงเปล่า ไม่เป็นไรหรอก
ไม่อยาก พูดแบบอะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะเลย
ไปปะ พี่บอลมีงานอยู่ ที่จตุจักร
ไล่แล้ว ลงละครออนไลน์ไม่ได้อะ
พี่บอลพรุ่งนี้มันมีงานนะ เนี่ยที่หลิวทวิตอะ
ว่าอะไร ตลาดมองมาเท่เหรอ
ชุมชนภักดีจตุจักรณลานกีฬาเนี่ย 11 ถึงเที่ยง
ไปจะเอาจิ๋วไปด้วย
งานแทรกนะเพราะว่าทุ่งสงไม่มีแล้วนะเขาเลื่อนอ่ะ
ไปด้วย พี่เออยู่ที่ไหน บริจาคอยู่กี่ครั้งแล้ว
อืม
ออยเอ้ย
อยว
อยว
ตาเบลอเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เพื่อนที่มันเรียกว่าอะไรป่ะเด็กผู้ชายจะเรียกว่าโรงเรียนอะไรไม่ใช่
อยว อวย
ไม่ใช่ อก
ไม่รู้ว่ามันจะตรงกับโรงเรียน
ไม่ที่เพื่อนที่รู้จักคนตรงนี้เขาเรียกว่าอกใหญ่ว่ะ พูดเล่นนะอันนี้คือตบปาก
เฮ้ยหนูไม่ได้เรียนที่นี่
เอาเหรอเพื่อนที่มันเขาจบจากโรงเรียนนี่ไงเขาบอกว่าเด็ก
เรียน
เด็กของนะ เดี๋ยวนะ เขาอยู่ใจกลางเมืองเลยนี่
อยู่ตรงบ้านบี
ใช่เออใจกลางเมืองเลย
เป็นเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยว
ก็ตรงโบราณก็ตรงโบราณสถานนั่นแหละพวกนั่น
ว่าดีๆต่อ
โรงเรียนวิทยาลัย อยู่ตรงโบราณ
อยู่ตรงราชภัฏอะตรงข้ามกันอะ
เออตรงข้ามเลย แถวเมืองโบราณแถวโซน
ตรงพระราม
เออ
มาถึง8:30อะค่ะ ใช่ก็คือได้คิวที่300อ่ะ